คานี่สี่ห้าพันบาทอัพแน่นอน
อ่า
ส่งมาให้กูเนี่ยกูว่าห้าร้อยนี่แพงแล้วก็แพงมากตั้งไว้ในแบบมือถือเลยว่าอีร้านเนี้ยไม่เอาไม่
ก็แพงมาก
take action เราใช่ไหมคะดิฉันไปถึงสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
แขกมาแล้วเก็บที่นอนหรือยัง เก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายอินทิราเจริญปุระค่ะ
นกค่ะวรวรรณจิระธนาภิวัฒน์ค่ะเป็นนักวิจัยนะคะแล้วก็นักตรวจประเมินโครงการและสังคมศาสตร์ค่ะ
การเป็นเจ้าแม่นักช็อปนัก F และนักวิจัยมาเกี่ยวกันได้ยังไงจริงๆแล้วเราได้คำแนะนำดีๆจากนกหลายๆครั้งมากๆในเรื่องก่อนจะ F ของเพราะว่างานวิจัยที่นกพูดถึงอ่ะมันอยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่
คุณจะแบบแต่ฉันไม่ได้เป็นนักสังคมศาสตร์ไม่ได้เป็น
ไม่ต้อง
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ได้ใช้หรอ
ได้ใช้เลยค่ะ
เป็นดาราได้ใช้ปะ
ได้
F ของได้ใช้ปะ
ได้ใช้
วันนี้อยู่บ้านอยากจะจิ้มร้านเลือกกินข้าวสักร้านได้ไหม
ได้
นี่แหละค่ะมีจุดร่วมกันแบบนี้นะคะเราสองคนก็เลยมาทำรายการร่วมกันในรายการลูกอีช่างเก็บค่ะ ปีใหม่ค่ะเทศกาลที่เพิ่งผ่านไปหลายคนอาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านหลายคนอาจจะพบญาติของเราคือช็อป เฮ้ยปลายปีมันสนั่นมาก
ใช่
สารภาพคายออกมาว่าโดนอะไรไปบ้างเท่าไหร่ยังไงเยอะไหม
ก็ มีอะไร
<laughs> ทำหน้าแบบ
ก็มีหลายคนแซวว่าแบบว่าชุดเจ้อะสามปีใส่ไม่ซ้ำแต่แล้วก็บอกโอ๊ยก็เกินไป
เออบ้าคนเราก็วนชุดบ้าง
แล้วก็มีวันหนึ่งเคยไปนับ
ก็ไม่ซ้ำ
ก็ไม่ซ้ำนะก็ได้นะ
ก็ไม่ซ้ำ สามปีมันคือจะพันวันแล้วนะ
ก็ได้นะก็ไม่ซ้ำก็ไม่ซ้ำอ่ะก็
ก็ได้นะก็ได้เรื่อยๆ เออแต่ว่าแบบปลายปีอ่ะมันก็น่าเทศกาลเราก็ต้องแบบ
มันก็ต้องนิดนึงหรือเปล่าทุกคนก็ต้องคือปีใหม่อะไรใหม่ๆความใหม่เข้าสู่ชีวิตใช่ป่ะ
ใช่ไหม เออใช่เราไม่ควรจะวนของ
เออของเก่าของเดิมก็ทิ้งไปสิ
ก็คือไม่ได้เป็นคนแอนตี้เรื่องการช็อปทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ไม่ไม่ค่ะ
สั่งเยอะไหมพูด อันนี้ฉันเกริ่นก่อนเพื่อลดความรู้สึกผิดของคุณ
ไม่ได้นับดีกว่า เอาเอาเป็นว่าไม่ได้นับเพราะว่าถ้านับเพราะว่าถ้านับแล้วจะนำจะต้องนำเราไปสู่จิตแพทย์
ว่า เออไม่นับเนาะ โอ้จริง
เพราะเราจะคิดเยอะ
มัน มันบีบประสาทมันจี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ย
จีดขึ้นมาใช่ไหมเออ
แต่นี่คราวนี้คือหลายคนอาจจะมีปัญหาว่าอาจจะมือลั่น F แล้วไม่ตรงปก
เออ
เคยไหมเอออย่างเราอะ F ของแบบออนไลน์เยอะอะไรเงี้ยมัน่ไม่ตรงปกหรือว่าซื้อช่วงไหนมันจะคุ้มแบบ
เคย ใช อ่า
อะไรยังไงมันมีมันมีหลักการไหมนกชอบอย่างดิฉันคือ มือลั่นปั๊ว เอาทุกสีได้แหละว่าอันนี้กูได้ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออนกมีความไม่ชั่งใจอย่างงี้ไหม
เออ ก็เจ็บมาเยอะ ก็เจอมาหลากหลายรูปแบบ
เออ
ไม่ตรงปกอย่างเช่นอ่าเราดูในรูปเนี่ยสวย
อ่า
แบบราเออราคานี่สี่ห้าพันบาท up แน่นอน
อ่า
ส่งมาให้กูเนี่ยกูว่าห้าร้อยนี่แพงแล้วก็แพงมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เจ็บก็เจ็บมาเยอะเออเนาะทีนี้เวลาบางทีเวลาเราจะหาข้อมูลเนี่ยค่ะ
ก็แพงมาก อ่า อืม
อันดับแรกเลยเนาะเราก็จะดูก่อนว่าเราน่ะชอบใช้แพลตฟอร์มอะไรในการซื้อของอ่า
เดี๋ยวนะดูยังไงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ดูเลยบางคนช็อปไม่เหมือนกันนะ
ยังไงยังไงยังไง
อ่ะอย่างบางอ่ะอย่างบางคนเนี่ยเคยถามเคยถามเพื่อนเหมือนกันว่าทำไมบางคนช็อปเออแบบว่าสีส้มอ่าทำไมอ่าทำไม
อ่าอ่าอ่าบ้านส้มบ้านส้มบ้านส้ม
บ้านส้มอ่าทำไมบางคนช็อปบ้านฟ้า
เออ
ทำไมบางคนช็อปสองบ้านอะไรอย่างนี้เออเราก็ถามเขาเขาก็บอกว่าบางทีเขาดูแบบ
เออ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 
interface อะดูแบบหน้าของบ้านส้มเขาดูไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้จะไปกดตรงไหนเขางง
อ๋องงตะกร้างงระบบ
เอองงระบบ
เช็คเอาท์เช็คอินอะไรใดๆอ่ะ
ใช่ใช่แบบแล้วก็แล้วก็เออบ้านฟ้าเขารู้สึกว่าเขาคุ้นชินกว่าเขาก็อันนั้นกว่าใช่อ่าอันนั้นก็ข้อหนึ่งเนาะ
friendly กว่า อ่าอ่าหนึ่ง
อีกส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะดูว่าคือถามว่าแล้วไอ้ความเข้าใจเนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ว่าบางครั้งถ้าคุณไม่เข้าใจคุณกดผิดกดถูกคุณกลายเป็นว่าคุณจะ F สิ่งนี้กลายเป็นว่าคุณไป F อีกสิ่ง
ดิฉันเคยพลาด
เออ
สติก็คือว่าจะ F ไซส์ S แต่ไม่ได้ดูว่าเขาให้จิ้มไซส์นึกออกไหมก็แล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะจ่ายแล้วเรียบร้อยรอของไปค่ะเกือบวีแล้วอ๋อไม่ได้กดลงตะกร้าเลยตั้งแต่ต้นก็มีคือน้องฉันงงไม่คุ้นไง
เออ ใช่ ใช่ ใช่
หรือว่าเขามีเฮ้ยเลือกไซส์คุณต้องเลือกสีด้วยมันมีสีอีกนะมีสีแล้วมีแบบข้างล่างอาจจะมีติ่งๆเฉพาะสีนี้
ใช่ ใช่
pre-order เจ็ดวัน
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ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 ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นดังนั้นคือคุณต้องอ่านให้ละเอียดแล้วก็อย่างบางทีคนขายอะไม่ใช่คนไทย
อ่ะถูก
แล้วเอามาแปล
mainland
อ่าแปลเป็นภาษาไทยซึ่งไม่เข้าใจจ้ะกูไม่ get แบบอะไรล่ะแปลก็ไม่ get
เสื้อสีละมุนแฟชั่นเดี๋ยวฉันจะ
something เออคืออันเนี้ยเราก็จะต้องคิดเอาไว้ระดับหนึ่งว่าอ่ะคนขายไม่ใช่คนไทย
อ่า
แล้วเราก็ต้องคิดต่อไปอีกว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา
เคลมยังไง
เคลมยังไงระบบช่วยอะไรเราได้บ้าง
ซึ่งไอ้วิธีประมวลผลแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นสัญชาตญาณแต่จริงๆแล้ว มันเป็นข้อมูลที่เก็บได้ใช่ไหมคืออย่างเราอ่ะอย่างอย่างทรายอย่างเงี้ยทรายชอบชินแล้วไงก็จะรู้ว่าอ่ะจิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มนี่แต่คนไม่รู้จะใช้เป็นครั้งแรกๆนี่ยากเหมือนกันนะถ้าไม่รู้อะไรมาเลยล่วงหน้า
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะดูคอมเมนต์ ส่วนหนึ่งเราจะดูคอมเมนต์ด้วย
รีวิว
รีวิวใช่แล้วเราก็ต้องแยกให้ออกด้วยว่าอันไหนรีวิวจ้างมาอันไหนรีวิวทำเองใช่
อุ้ยแต่
มันจะมีแบบอ่ามันจะมีรีวิวมาใช่มันจะมีแบบหน้าม้ารีวิวจ้างมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูออกถามว่าดูออกยังไง
รีวิวมา อ๋อ เออดูออกยังไงคุณเห็นหน้าเขาหรอไม่เห็นหน้าเนาะ
อ่า ไม่เห็นหน้าเอาชื่อคนนี้แล้วก็ไปไล่ดูไปไล่ดูอย่างบางทีในช็อปอย่างเงี้ยอ่ะอย่างสมมติว่าช็อป A ก็ขายเสื้อผ้าใช่ไหมขายเสื้อผ้าสิบแบบอ่าขายเสื้ออ่าขายเสื้อผ้าสิบแบบนางสาวกอไก่คอมเมนต์ลดทุกอันจ้า
อ่าอ่าอ่าเขาจะเหมือนกันอย่างนี้แหละ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความจริง
มัน
มันมันดูเกินมันดูเหนือจริงอ่ะมันดูเหนือจริงมันดูเหนือจริง
มันแปลกอ่ะเออมันดูเหนือจริงมันก็เอ๊ะมันก็เอ๊ะนิดนึงว่าเอ๊ะ
อ่าอ่าอ่าเส้นเราจะกระตุกอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็แบบอ้าแบบเนี้ย
นี่คือการช็อปสไตล์นักวิจัยเหรอ
ก็ก็คิดว่าทุกคนที่เจ็บมาเยอะน่าจะโดนนะ
ไม่ทุกคน ไม่ไม่ฉันไม่เคยเลยไปดูถึงขั้นรีวิว
ใช่
คือดูแค่คร่าวๆว่ามันให้ดาวให้ดาว
ดูรีวิว เออ
อะไรอย่างนี้แต่คุณเจาะ
เจาะใช่เพราะว่ามันมีคนที่รับจ้างให้ดาวด้วย
โอเค
ใช
ดังนั้น่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่อย่างเราเราเหมือนอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่ามันเหมือนเป็นสัญชาตญาณแต่จริงๆแล้วมันมีหลักการของมันอยู่
เออ จริงๆมันมีสัญชาตญาณอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าบางทีเราโดนกิเลสครอบงำกิเลสมันครอบงำเราอะเรารู้สึกว่ามันได้แหละมันใช่แหละมันต้องได้
ต้อง ถ้ากดไม่ทันมันหมดเลยนะมันหมดเลยนะมันหมดเลยนะ
มันหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะหมดมันจะหมดแล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยสิบสองสิบสองอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้น คำแนะนำจากนักวิจัยก็คืออย่า
ให้กิเลสครอบงำและถ้าสมมติคุณคิดว่าคุณจะต้องซื้อของสิบสอง สิบสองแน่นอนคุณเลี่ยงไม่ได้เลย
เปิดรอเลขเบิ้ลเนี่ย
เออคุณเข้าไปดูของก่อนแล้วคุณ list ของก่อน
พอรู้อยู่แล้วนี่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยพอข้ามเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย
ว่ามันต้องซื้อแน่ๆฉันต้องซื้อแน่ๆ
มันจะต้องซื้อคูปองมันจะแน่น
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องซื้อแน่นอน
วันที่สิบไปเลย
ใช่คุณดูของเลยแล้วคุณ list ในใจเลยว่าอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อคุณให้ list เลยว่าอันเนี้ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อ
กดลงตะกร้ารอไว้
อ่ารอไว้อันนี้รู้สึกว่าอ่ะได้ก็ทันทันก็โอเคดี
เอ อ
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ปล่อยผ่านผ่านผ่านอ่าแล้วตรงนี้มันจะทำให้คุณอะคุมงบได้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะได้ของที่คุณอยากได้จริงๆแล้วเวลาสองวันอย่างเงี้ยคุณจะมีเวลาไปไล่ดูละว่าเอ๊ะคอมเมนต์เนี่ยแบบมันโอเคไหมร้านนี้โอเคไหมหรือว่ามันมีร้านอื่นที่ขายคล้ายๆกันแล้วคุณภาพดีกว่าอะไรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณต้องดูไปถึงเวลาที่คุณจะใช้ของด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ค่ะเขาจะบอกเลยว่าร้านค้ามันตั้งอยู่ตรงอยู่ตรงไหนแบบเนี้ยอะอย่างสมมุติแบบโอ๊ยตายแล้วจะไปเดทกับผู้ชายอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ
เออ ผ่าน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  โอเค อ่า อ่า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  นัดแล้วค่ะ
ร้านอยู่เมืองจีนจากสิบสี่วัน at least
นอกจากว่าคุณจะบินไปเดทที่เซี่ยงไฮ้
ก็ ใช่
อันนั้นก็จะไวกว่า
ใช่คือแบบว่าก็ควรต้องดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีมันมีเรื่องไซส์นะคะไซส์เนี่ยบางทีก็ต้องดูอีกว่าร้านบางร้านเนี่ยนะคือบางทีเราต้องคิดเอาไว้ในใจเลยว่าแต่ละร้านแต่ละโลกของเราเนี่ยแต่ละซีกโลกเนี่ยแม้แต่โซนเอเชียเหมือนกันน่ะไซส์ไม่เท่ากัน
ไม่ universal ค่ะ
S ใช่ S ของไทยกับ S ของเกาหลีเนี่ย แม่
ก็คนละ S
คนเออใช่
แล้วก็ต้องมีความรู้นิดนึงว่า S oversize
ใช่
คือใส่ยังไงก็ไหลตกค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่บางทีก็ต้องดูความสั้นความยาวเนาะเออดูความสั้นความยาวแล้วก็อย่างบางทีผู้หญิงอะค่ะซื้อกระโปรงยาวหรือว่าซื้อกระโปรงไซส์ไหนก็ตามเนี่ยคิดเผื่อไปเลยว่าชุดนี้ฉันจะใส่กับรองเท้าอะไรใส่กับส้นสูงใช่ไหม
อ่ะถูกถูกถูก
สูงกี่เซนกี่นิ้ว บางทีซื้อ
แมทกับอะไร
match กับอะไร เราต้องคิดในหัวเลย เพราะว่าอย่างบางทีซื้อมาปุ๊บเนี่ยใส่กับผ้าใบตัวตันมาก
กอมมาก
ไม่ได้ไม่ได้
เออเดินแล้วพื้นสะอาดเลยแม่ลากไปเลยใจอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ได้เลย ทีนี้ก็คือว่าก็ต้องดูอีก ก็ต้องดูอีกว่าจะใส่กับอะไร
นี่นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลดิฉันก็ประทับใจนะเขาคิดขนาดเนี้ยซื้อของแน่นพอๆกับกูเลย นี่คนไม่คิดจิ้ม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 พึบ check out พึบหลับตาตอนกดโอนพึบอย่างนี้นี่คิดขนาดนี้ถามว่าซื้อเท่ากันไหมเท่ากันค่ะ
เอากัน
ไม่ต่างแต่แน่นอนว่า เมื่อมีหลักการในการจะเลือกซื้อนะคะการจะโดนโกง
อืม
อ่าไม่ว่าจะจากผู้ขายที่แบบน่าซื่อใจคดหรืออะไรใดๆต่างๆหรือว่าการวืดคิดว่าน่าจะได้วันนี้อ้าวตายแล้วมันต้องไปรออีกห้าวันหรือว่าเนื้อผ้าไม่สมราคาเนี่ยถ้าคิดแบบนกได้เนี่ยใส่เชื่อว่าเปอร์เซ็นต์ความพลาดที่ ถ้าแบบ complain ไม่ได้อะมันจะน้อยลง
ใช่
นะคะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยสมมติว่าสั่งของมาแล้ว unpack ทุกอย่างแล้วแบบร้านนี้สาบมากแย่มากไม่ตรงปกอะไรใดๆมันจะมีวิธีเรียกสติเราไหมเพราะบางทีนะเขาลงเสื้อผ้าทีละห้าร้อยชุดคุณแล้วเวลาเรา search ชุดอะมันเด้งไปร้านนั้นแล้วฉันก็ลืมตัว
เออ
ฉันเป็นทำไงอะเออแล้วแล้วคนเรามันเจ็บซ้ำๆได้ไม่ไม่ควรจะเจ็บซ้ำๆได้หลายรอบอะเออใช่ป่ะเราต้องทำยังไงเราต้องบล็อกเขาหรอ
เป็นใช่ไหม ไม่ควร ใช่ เพราะว่าฉันเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นฉันไม่ยอม
ไม่ใช่มันสาบ
ฉันไม่ยอมฉันสาปแช่งฉันไม่ยอมก็คือฉันก็จะตั้งไว้ในแบบมือถือเลยว่าอีร้านเนี้ยไม่เอา
คือแล้วคุณทำยังไงอะ สาบค่ะ
สาบค่ะแล้วก็จะแจ้งจะแจ้งไปทางแพลตฟอร์มเลยซึ่งเราก็จะดูแพลตฟอร์มด้วยมันแจ้งได้
แบน อ๋อมันได้ ว่าแพลตฟอร์ม take action เราหรือเปล่า
ใช่ไม่ take action เราใช่ไหมคะดิฉันไปถึงสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
อ่าแต่มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ดิฉันไม่ยอมค่ะ ใช่
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแกมก็ร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าบางทีร้อยเก้าเก้านี่ร้อยเก้าเก้าบ่อยมากก็เออช่างมันเถอะคนเราจะ
สี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้ ใช่ ร้อยเก้าเก้าพันคนเท่าไหร่แม่
เนี่ยร้านก็อาศัยช่องโหว่ปะ
เห็นไหม ใช่บางคนก็จะแบบร้อยเก้าแบบร้อยเก้าเก้าแบบสองสามร้อยคุณจะมาทำจะมาทำคดีทำไมบอกว่าคุณรู้ไหมคุณเสียค่าทนายห้าหมื่นทราบค่ะ
เออ
แล้วคุณจะทำไหม่ทำค่ะ
แต
เพราะอะไรเพราะว่า
เออ
เราต้องรับผิดชอบสังคมไงอันนี้คือเป็นเป็นความเป็นความคิดส่วนตัวนะเราคิดว่าถ้าเราเงียบทุกคนเงียบมิจฉาชีพเหล่านี้ก็ยังอยู่ใช่ก็หวานเลยก็ยังอยู่ไปเรื่อย
อ่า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  หวานเลยก็หวานเลยร้อย ก็ต้องคิดอย่างน้องเหมือนกันนะร้อยเก้าเก้าคูณพันคูณหมื่น
ๆใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วยังไม่นับอีกว่าถ้าไม่มีใคร feedback เขาก็ทำต่อได้อีกมันไม่ใช่แค่วันเดียวเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เขาได้เงินเท่าไหร่
อืม เออจริงอีที่ส่งหวานๆมาให้เรากดรับไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยอันอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่นกบอกว่าต้องดูว่าแพลตฟอร์ม
ใช่
take action
ใช่
ตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าแพลตฟอร์มดีๆอ่ะเขาจะไม่ใช่ว่าแค่เราเช็คเขาอย่างเดียว
ใช่
เขาเช็คเรากลับหมายถึงว่า
ใช่
เขาพยายามทำให้ user มันได้ประโยชน์มากที่สุดด้วย
ใช่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าคือนกมั่นนกมั่นใจเลยว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยเขามีการเก็บสถิติเอาไว้อยู่ละเขามีการเก็บข้อมูลอยู่ละ
อื
ร้านไหนที่โดนถามเยอะๆ โดน report มากๆ โดนคืนของ โดน complain โน่นนั่นนี่อ่ะคิดว่าเขาน่าจะต้องมีแบบมาตรการบางอย่างที่จะแบบอ่ะอาจจะเตือน อาจจะห้ามไม่ให้ขายในแพลตฟอร์มนี้
ปิดบัญชีไป
อ่าหรืออะไรก็ว่าไปคิดว่าอันเนี้ยก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราทำวิจัยว่าเราจะซื้ออะไร แต่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าร้านหรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ต้องเก็บข้อมูลตรงนี้เหมือนกัน ว่าเออ อันเนี้ยมันมันอาจจะ
เช็คเช็ค back เช็คกันกลับไปกลับมาอย่างนี้ใช่ไหม
เช็คเออเช็คกันกลับไปกลับมาใช่ไหมใช่ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น้องอยากจะบอกทุกคนว่างานวิจัยอ่ะสิ่งสำคัญที่ต้องทำก่อนที่จะไปวิจัยเรื่องอื่นรอบตัวเรานะ วิจัยตัวเอง วิจัยตัวเองค่ะ
ทำไมเหมือนเรื่องความรักเลยอ่ะคุณต้องรู้ใจตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ คุณต้องรู้ค่ะว่าคุณจะขายอะไร คุณจะชอบคุณคุณชอบอะไรเออหรืออย่างแม้แต่เวลาซื้อของอ่ะบางทีเราต้องยอมรับเนาะว่า
เออ
อันนี้มันเสื้อผ้าคนสูงอะค่ะ คุณเตี้ยคุณใส่ไม่ได้
เออหรืออันนี้แบบน้อง
อะไรอย่างเงี้ย
จริงเออไม่ต้องอะไรคือดิฉันเห็นคน size mini ซื้อเสื้อผ้า pattern ญี่ปุ่น
จริง
ฉันใส่ไม่ได้
ใช่
มันน่ารักมากเลยนะแต่ฉันใส่ไม่ได้มันล้างไม่ล้างก็เหิน
ใช่ ใช่ เออ
ซื้อซื้อเดทได้เสื้อเออเอางี้ดีกว่าบ่อยมากเลยชีวิตเนี่ยอ๋อเออ
อะไรประมาณนี้ ใช่ คือเราต้องยอมรับตัวเองว่าเราสีผิวแบบไหน
อืม
เราแบบว่าส่วนสูงยังไง น้ำหนักสูงต่ำดำขาวหน้าตายังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งมันมีผลทั้งกับคนขายและคนซื้อ
ใช่ ใช่ อย่างบางทีซื้อของมามีนะ นกเคยไปไล่อ่านคอมเมนต์ดูอย่างเงี้ย ซื้อมาแล้วทำไมใส่แล้วไม่สวยเหมือนแบบคะก็มันไม่สวยจ้ะ
เนี่ย
เนี่ย
โหดร้ายอ่ะ
เออ
เจ็บเฮ้ยจริงจริงจริงเจอบ่อยคืออยากใส่แล้วแบบมันดูตะมุตะมิคือไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรคือเขาใส่แล้วมันดูน่ารักเสื้อในสกอตเสื้อปกโบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใส่กูมาปกวูบถึงนี่เลยมันไม่มีนมมันก็มีคือก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่มีไงไม่มีก็ไปเลือกที่มันเหมาะ
เออ นางแบบสวยเนาะเออ ต้องใช่ ใช่ ที่มันเหมาะ
ที่มันเหมาะกับเรา
ใช่
ใช่ไหมเออหรือเลือกคนที่นางแบบหุ่นเขาไล่ๆเรานี่แหละสูงพอๆกันเดี๋ยวนี้เขาจะมีใส่ส่วนสูงน้ำหนัก
ใช่ ใช่ อ่า
นางแบบใส่ไซส์ S นะคะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะมีใส่เขาจะมีไว้ให้
ค่ะใช่ ใช่ เราเราก็ถึงถึงได้บอกอย่างที่เคล็ดลับแรกก็คือว่าถ้าเราคิดว่าจะต้องซื้ออันเนี้ยแน่ๆรอก่อนของมันยังไม่หมดโลกหรอกเรารอสักสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเรามานั่งคิดกันว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราไหม
อืม อืม
มันมันใส่แล้วแบบฉันฉันฉันใส่แล้วฉันจะสวยไหมอะไรอย่างนี้
สรุปได้ง่ายๆก่อนจะซื้อวิจัยตัวเองก่อน
ใช่เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนค่ะว่าอันเนี้ยใส่แล้วสวยไหมเข้ากับเราไหมอะไรอย่างนี้เนาะเอออันนั้นข้อแรกข้อสองก็คืออย่างเวลาถ้าเราจะเปิดร้านเราก็ต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าของที่เราจะขายเนี่ยมันเป็นของที่เราอินหรือเปล่าเราชอบหรือเปล่าอย่าง
เออเออเออ อืม เป็นคนไม่แต่งหน้าเลยค่ะแต่อยากขายเครื่องสำอาง
เออเราจะขายยังไงถ้าแบบถ้าถ้าแบบสมมติมีอยู่วันหนึ่งมีคนมาถามว่าพี่
เนื้อ matte ไหมคะลิปสติกเนื้อ matte หรือเนื้อ
เออ
gloss คะ
ตอบไม่ได้ละ
ลิปสติกอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เออไม่ก็ไม่ได้เนาะ
ก็ไม่ได้หรือหรือว่าอย่างเช่นแบบว่าหนูจะไปงานรับปริญญานะคะหนูควรจะแต่งแบบไหนดีพี่จัดเซตให้เลยเออพี่จัดเซตให้เลยได้ไหมอะไรวะ
อยากได้รองพื้นทนๆค่ะเออ เอาเหม่อนะ
เอามือนะงงนะ
เอออยู่ๆแก๊งตัดสายไปเลยอย่างเงี้ยเออแบบปล่อยเบอร์ก็ไม่ได้เนาะเออก็ต้องรู้ก่อน
อะไรใช่ ใช่ เออ ก็ต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราจะได้มีความอินกับการขายของนั้นได้ด้วย
ไม่ฉันคิดสภาพสมมติเหมือนเราสองคนไปขายอุปกรณ์ช่างอะพี่คะขอประแจเบอร์ แปด
อ๋อน้องเลือกเลยค่ะน้อง
เราน้องเลือกเลยน้องเลือกผิดเบอร์พี่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
น้องไปเลือกมาหยิบมา ใช่ เออใช่
มันคือมันคือ common sense แหละเราว่าคือโลกมันสะดวกมากขึ้นก็จริงของมีขายมากขึ้นก็จริงแน่นอนว่า ในโลกในวงจรทั้งหมดน่ะมันต้องมีของดีของไม่ดีของที่เหมาะของที่ไม่เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ย้อนกลับมาที่เราเหมือนกันว่าคุณต้องรู้จักตัวเอง
ใช่
ทั้งคนซื้อและคนขาย
ใช่
คนขายก็ต้องรู้จักลูกค้ารู้จักของตัวเองคนซื้อก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วความต้องการของตัวคุณเองนะคะคืออะไร
ใช่
ดังนั้นมันจะต่างกันยังไงอะไรยังไงต้องติดตามนะคะกับรายการลูกอีช่างเก็บของเราเพราะว่าเราสารพัดเก็บสารพัดเอาเรื่องที่เก็บเอามาใช้ต่อแต่ว่าจะใช้ยังไงติดตามพวกเราใน อี พี ต่อๆไปค่ะ
อย่างบางทีเวลาเราไปสัมภาษณ์งานไปเจอคนอย่างเงี้ยเราต้องดูหน้า เอช อาร์ เลยนะ เอช อาร์ หน้าโหดไหม เอช อาร์ แต่งตัวยังไงอายุเท่าไหร่เราก็ต้องแต่งตัวให้เขาเอ็นดูให้ได้งานก่อนค่ะหลังจากนั้นอะไรค่อยว่ากัน
ก็ค่อยร้าย
ก็ค่อยราย
<laughs>